วันนี้เรามาแนะนำเครื่องรีดเกลียวรุ่นเล็กรุ่น สาม ที โมเดลรุ่น สาม ที โมเดลรุ่นนี้ลูกรีดเกลียวโตนอกอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิล หนาความหนาหรือความหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบ มิล รีดงานเล็กสุดคือ สอง มิล โตสุดคือ สิบสอง มิล กำลังเครื่องจะได้อยู่ที่ประมาณนี้ ส่วนลูกรีดเกลียวในการปรับตั้ง เริ่มต้นจากการปรับตั้งแผ่นรองก่อน แผ่นรองจากฐานจนถึง center ของลูกรีดสองลูกจะสูงประมาณ แปดสิบห้า มิล จากที่ผมชี้ตำแหน่งให้ดูตรงนี้จากฐาน จนถึง center จะสูง แปดสิบห้า มิล ปกติเราตั้งรีดแผ่นรองจะต้องอยู่เตี้ยกว่า center เพราะว่าเวลาบีบชิ้นงานแล้วมันฟอร์มเกลียวขึ้นมาชิ้นงานมันจะกระดกขึ้น ถ้าเราตั้งแผ่นรองให้อยู่เสมอกับ center ส่วนวิธีในการตั้งรีดชิ้นงาน อันดับแรกเราเอาชิ้นงานที่ปอกผิวแล้วหนึ่งชิ้นหยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วเรามาทาบลงตรงวางบนแผ่นรอง แล้วใช้มือไปดึงตัวพูลเล่ด้านข้าง เพื่อบีบให้มันมีเส้นขึ้นมา เราต้องดูเส้นของชิ้นงานครับ ทีนี้เราคลายออก แล้วเรามาดู ปกติถ้าเกลียวที่ได้ได้มาตรฐานหรือลูกรีดเกลียวที่ตรงแล้วมันจะเป็นเส้นเดียวกัน แต่ถ้ามันซ้อนกันทำยังไง มันเป็นสองเส้นหรือมันมันซ้อนกันเป็นเส้นเล็กๆซ้อนกันจะทำยังไง ก็สามารถคลายตัวนี้เพื่อดึงปรับให้มันเป็นเส้นเดียวกัน เราใช้ปากกาเมจิกไฮไลท์ที่ชิ้นงานก็ได้ เวลาลองกลิ้งดูแล้วมันต้องเป็นเส้นเดียวกัน สองลูกบีบเข้าหาแบบนี้มันต้องเป็นเส้นเดียวกัน ไม่ต้องสนใจว่าลูกรีดด้านหน้าจะเสมอกันไหม สนใจตรงที่เวลาบีบแล้วชิ้นงานมันต้องเป็นเส้นเดียวกัน มันถึงจะเป็นมาตรฐาน ถึงจะตั้งรีดได้ไม่งั้นเกลียวมันซ้อนกัน ส่วนเวลาการปรับชิ้นงานที่เป็น taper ทำไงหัวกลางท้ายไม่เท่ากัน เราก็คลายน็อตด้านบนตรงแกนตัวนี้คลายให้หลวมก่อน สองตัวนี้ที่ผมชี้ จากนั้นมาคลายน็อตสามตัวด้านข้างเพื่อปรับไม่ให้เป็น taper หลักๆเรายึดตรงกลางเป็นหลัก เราคลายทั้งสามตัวแต่เราปรับสกรูสองข้างสองตัวสองข้างเป็นหลัก เพื่อไม่ให้ชิ้นงานเป็น taper เราต้องเป็นให้ปรับให้เป็นแนวตรง พอคลายน็อตสามตัวนี้แล้วเราก็ดันแผ่นเพจสองข้างเลย ถ้าข้างหน้ามันกว้างก็ดันตัวนี้เข้ามาเพื่อบีบเข้าหา ถ้าหมายถึงด้านข้างสามตัวนี้พอพอพอมันปรับเป็นเส้นตรงแล้วชิ้นงานไม่เป็น taper หัวกลางท้ายเท่ากันก็มาล็อกให้แน่น ส่วนวิธีการตั้งรีดชิ้นงานเวลาฟอร์มเกลียว จะให้ลูกรีดบีบฟอร์มเกลียวให้ขึ้นมาแหลมเราก็ปรับตัวนี้สกรูตัวนี้ไอตัวน็อตตัวนี้เรามีประแจหรือก้านอะไรดันดันเข้าไป ส่วนการหมุนของพูลเล่มอเตอร์ต้องหมุนตามทิศทางของลูกศร โดยทั่วไปก็ basic ทั่วไปก็จะประมาณนี้สำหรับลูกรีดรุ่นเล็ก